คนแรกที่ซวยสุดในโลกคือ Google อันที่สองคนที่ทำการตลาดผ่าน
อืม
Google
ก็คือเอเจนซี่นะครับ
โลกแม่งอาจจะเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งว่ะ เราเริ่มเป็นห่วงวงการของเรา
ครับ เรียกว่าสวยละกรูฮะสวยละกรูนะครับ เขียนให้มึงกับวาดให้กูเนี่ยสองแอปเนี่ยนะฮะ มันเป็นแค่ตัววุ้นวุ้นคุณแสนน่ะ ไปเอาเรื่องนี้ไปคุยกับใครนะครับ
สวัสดีครับ ผมแสนครับ
พี่ตุ้ยครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Underdog
ครับผม Underdog
นะครับ วันนี้เราจะมีเกี่ยวกับ AI แต่อีก part หนึ่งแล้วกัน
อ่า อ่า
ผมไปนั่งคุยกับเพื่อนๆที่ทำเกี่ยวกับด้าน AI
อันนี้คนละวงการแต่เขาทำ
คือผมพยายามมองคนนอกวงการเข้ามาแต่เป็นคนที่เข้าใจเรื่อง
AI เลย อ่า
business ด้วย
มันจะเกิดอะไรขึ้น
เอา Chat GPT แล้วกันมันเป็น AI generate
เขียนให้ กู ป้อนความต้องการด้านการเขียนแล้วแม่งเขียนกลับมาให้ด้วย
แล้วมันก็เป็นอับดุล
อับดุลเขียนกลับมาให้ด้วย
มันก็ให้ solution คำตอบกลับมา
โอเคอย่างกับกุมารทองแม่ง
สมัยก่อนเนี่ยเวลาเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตจะอยากได้นมสักขวด พอเดินเข้าไปเสร็จปุ๊บมีนมมากกว่ายี่ห้อที่เรา
เราจะเจอสารพัดเลยปั๊บปั๊บปั๊บกว่าจะถึง shelf นม
เจอสารพัด อันนี้ลดราคา อันนี้อะไรก็แล้วแต่
อ่า อ่า
บางทีเราก็
เจอหนึ่งแถมหนึ่งก็
แล้วมันได้มากกว่าหนึ่งอย่างที่เราตั้งใจแต่แรก
อันนี้อันเดิมอันเดิม
อันนี้มันคือหูตามันวอกแวกไป กลับมาเรื่องของโลกของปัจจุบันที่เราหาข้อมูลใน Google 1 2 3 4 ให้เราไล่อ่านจนกว่าจะเจอเราต้องการ
ก็ดูอย่างอื่น มันก็จะทิ่มไปทิ่มมา
เพราะว่าด้วย headline ด้วย copy ด้วยภาพไปแล้วแต่มันทำให้เราอะวอกแวก
ครับ อืม อืม
ไอ้ความเหล่านี้ที่ผ่านมามันเป็นทักษะของเอเจนซี่โฆษณากลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าการใช้ SEO
SEO
SEM
ก็คือการเรียนรู้อัลกอริทึมของมัน
เพื่อให้ ranking มา ไอ้กว่าเราเจอเราก็โดนดักด้วย 1 2 3 4 ถ้าวันหนึ่งอ่ะผู้บริโภคอ่ะอยากได้แว่นตาสำหรับออกกำลังกายที่ดีที่สุดสำหรับผู้ชายอายุ
แย่งกันอยู่แถวหน้า แย่งกันอยู่แถวหน้า
40คำถามคือถ้าผู้บริโภคเจอคำตอบแบบนี้
อืม ก็เร็วดีนะ
แล้วในหัวเราก็บอกโอ๊ย AI มันฟันธงให้เราว่ะ
อ่า อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยแม่งน่าจะดีจริงว่ะ
มันเอาข้อมูลจากทั่วโลกมาเลย
เวลามันบอกว่าอันนี้เหมาะกับคุณผมว่า
อืม
เอาส่วนใหญ่แล้วกันจะเชื่อ
อืม
คำถามคือถ้าคุณถูกพฤติกรรมนี้เปลี่ยนไปเรื่อยๆต่อไปคุณจะไปเสียเวลาคุณจะ
เราก็ไม่ search
search ไหมเพราะการ search เนี่ยมันเสียเวลา
เพราะ search มันก็ เต็มที่ก็อาจจะเอาของมันมาเลยแล้วอาจจะไปดูรีวิวหน่อย ว่าจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ใช่ คราวนี้นึกภาพใครซวยครับคนแรกที่ซวยสุดในโลกคือ Google
<laughs> ไอ้ Google Google
เพราะว่าคนที่ลงทุนใน Chat GPT ชื่อบริษัท Microsoft
อ่า
เขาถึงไม่จำเป็นที่จะต้องดูแลวิธีการ
คู่แข่ง
Search Engine แบบเก่าใช่
ลงหมื่นล้านเหรียญสหรัฐนี่ก็คือสมองเบิ่มเบิ่มอันนึงเหรอ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย
โอ้โห แม่ง
Microsoft ก็ไม่ต้องแคร์ Google จริงป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคนทุกคนไปใช้เทคโนโลยีแบบนี้เพจปุ๊บคนซวยคนแรกคือ
อืม
Google อันที่สองคนที่ทำการตลาดผ่าน
อืม
Google
ก็คือเอเจนซี่นะครับ ที่รับทำ SEO
Agency หรือ Digital Marketing ที่แบบกำลังจะซื้อ
SEM เนี่ยเหรอ
Search Wording คำ
อ๋อ
โลกแม่งอาจจะเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งว่ะแต่วันนี้เราอย่าเพิ่งกลัวเลยเราต้องใช้มันเหมือนเดิม
อืม
Chat GPT มันป้อนข้อมูลคำเหล่านี้ออกมา AI หามาให้เราใช่
ใช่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 
เราอาจจะคำเหล่านี้มาคิดเป็น SEM
มา เออ
SEO ไปก่อนก็ได้ว่า
คำที่ระบบมันนี่มันจับได้แปลว่ามันฮิตอ่ะมันเยอะ
มันจับ การจะมองแบบนี้ได้อะคุณต้องเป็นคนที่ครีเอทีฟ
ครีเอทีฟครับ ต้องมีมุมมองครีเอทีฟจำไว้นะฮะ
อย่ามองทุกอย่างเป็นปัญหา
มันมารับใช้เรา มันไม่มีสิทธิ์ฆ่าเรา
ครีเอทีฟคือการมองหา solution ในทุกๆวิธีการ
เราต้องเหยียบแต่ mindset เราอ่ะมันต้องมาเป็นเครื่องมือให้เรานะฮะ
Underdog เรายืนยันครับ
ครับ
มวยเล็กก็ต้องฉลาดขึ้นและเก่งขึ้นได้
ต่อไปนี้อ่ะ specialist อ่ะจะเหลือแต่ creative จะไม่ใช่สิ่งเหล่านี้ละ
เรามาใช้ความคิดสร้างสรรค์กันเถอะครับยังไงเราก็จะอยู่ชนะ
ครับ
AI ได้
ความคิดสร้างสรรค์ฟรีนะครับ ชาว Underdog มีได้เลย
แล้วเจอกันกับคลิปหน้าครับ
ครับผม
กับ Underdog นะครับ ผมแสน
พี่ตุ้ยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ